สวัสดีครับ แฟนเพจ FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ครับจะพามาเบิงทางลึกครับ ทางลึก ทางงัวทางควายไปไฮ่ไปนาครับ สมัยโบราณครับ อยู่บ้านหนองบัวครับ หมู่ 7 ตำบลอีง่อง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาเบิ่งครับ ไทบ้านหนองบัวเพิ่นเอิ้นทางลึกครับ หนองบัวบ่ หนองบัวครับ บ่แม่นหนองบัว เบิ่งครับ มันลึกลงมาครับ มีจอมปลวก มี มันพังครับ พังตามทางกงทางเกวียนครับ หน้าฝนก็สิมีน้ำเซาะไปนำเรื่อยๆ นะครับ แบบนี้อยู่บ้านหนองตอก็มีครับ แต่บ่ได้เลิกปานนี้ ย่างก็บ่ได้ ย่างไปก็บ่ได้ครับ แต่อยู่บ้านหนองบัวนี่ยังถือว่าเป็นทางเลิกครับ ย่างได้ตลอดทางครับ เบิ่งฮากไม้ครับ ถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครับ โอ้ ถือว่าสมัยนี้หาเบิ่งได้ยากแล้วครับ ขอให้ทุกท่านที่ผ่านมาทางอำเภอจตุรพักตรพิมานครับ อยู่ตำบลอีง่องเด้อ มาเบิ่งกันครับ ผู้เห็นย่างไปทางสุดไปแล้วครับ สวยงามครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเองครับ ผมบรรยายบ่ถืกในความสวยงาม พุ้นครับ ต้นไม้ขึ้นสูงครับ ฮากไม้ครับ เห็นฮากฝง ฮากฝอย ฮากแก้ว รอบเมืองครับ ว่าระยะทางจะไกลปานใด จะพาย่างไปฮอดสุดปลายพุ้นล่ะครับ พุ้นครับ เถาวัลย์ เถาธรรมชาติ ตอไม้ครับ เอาไปประดับสวนหย่อมสวยงามนะครับ สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วก็มีครับ อันนี้เขาเอิ้นต้นลิ้นมังกรครับ ลิ้นมังกรนะครับ ผมเดินมาได้ประมาณ 500 เมตรแล้วนะครับ ยังอีกไกลนะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ บ่ได้สร้างขึ้นหรอกครับ มันเกิดเอง เบิ่งหน่อไม้ครับ เบิ่งครับตอ ฟันแล้วข้างล่างก็ตาย ข้างล่างก็ตายนำครับ นี่ทางขึ้นอีกทางหนึ่งครับ ไปต่อครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับ รากไม้ต้นไม้ พุ้นครับ เห็นฮากหยังครับ ขาวๆ พุ้น คือเอิ้นหยังนอ ขออนุญาตซูมนะพี่น้องเด้อ ไม่ได้ พุ้นครับ ขาวๆ ข้างในนะครับ เอิ้นอิหยังครับ เป็นเชื้อเห็ดบ่ครับ นี่ครับ ถุงขยะ เอาขยะมาทิ้ง บ่เน่า บ่เน่าบ่เปื่อยนะครับเด้อ อย่าพาเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อ ขอบคุณครับ ไปต่อครับพี่น้องครับ ข้างล่างนี่เย็นนี่ครับ เย็น นี่ครับ ทางน้ำเซาะ นี่ครับ บรรยากาศที่ผมย่างมา อันนี้คือด้านหลังครับ อันนี้คือด้านหน้าครับ พุ้นครับ โอ้ย พอตายครับ ต้นนี้ก็ได้ อยู่กับ เพิ่นปรับตัวได้นะครับเนาะ พุ้นครับ ทางเลิกเกิน หนองบัว เพิ่นทางเลิกครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นมะขามใหญ่ครับ มะขามใหญ่ พุ้นครับ โอ้ย พุ้นครับ มีต้นไม้ใหญ่ครับ อันนี้ก็ต้นมะขามใหญ่กันครับ โอ้ย ครับ เบิ่งฮากเพิ่น สุดทางแล้วครับ ข้างหน้าสุดทางแล้ว ประมาณกิโลหนึ่งครับ ประมาณกิโลหนึ่งได้ครับ ต้นบักขามใหญ่ครับ สามสี่ต้น ปรับตัวได้ครับตาม นี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นไม้ใหญ่ ต้นหยังน้อนี่เนาะ โอ้ บักใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ สุดทางแล้วครับ ขึ้นทางดำละ สุดทางดำแล้วครับ ผมจะพากลับอีกทีหนึ่งครับ เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง ขากลับตอนนี้ ให้เบิ่งความ สมัยนี้คือจะบ่มีงัวมีควาย มีเกวียน มาเที่ยวทางนี้แล้วครับ แต่เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ เป็นของชุมชน เป็นของหมู่บ้านครับ บ้านหนองบั่ว ตำบลอีง่องครับ พุ้นต้นไม้ใหญ่ครับ เบิ่ง โอ้ย แผ่กิ่งก้านสาขาครับ แต่เบิ่งข้างล่างครับ อยู่ใต้ทางลึกว่าซั่น อยากให้แฟนเพจ FC ทุกท่านครับ ได้ผ่านมาทางอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แวะเข้ามา ตั้งค่าติด GPS มาที่โรงเรียนบ้านหนองบัวนะครับ หนองบัวนะครับ ก็จะมาถามชาวบ้านดูว่าทางลึกอยู่ที่ไหนนะครับ คุณครับ ผีเสื้อบิน มีอยู่ทุกบ้านครับ ผมว่า สมัยก่อนเพิ่นไปทางเกวียน ทางเอางัวเอาควายไปไฮ่ไปนาครับ เฮ็ดไปดูหลาย ไปเช้าแลงกลับ ไปเช้าแลงกลับ มันก็ลึกไปเองครับ ต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้นตอนนี้ แต่บางบ้านก็บ่มีแล้วนะครับ บ่มีให้เฮ็ดแล้ว ถือว่าบ้านหนองบั่ว ตำบลอีง่องครับ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับ นี่ครับ ย่างขึ้น ทางย่างครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติได้เลยนะครับ ผมจะเอาไปลงในยูทูบ ในเพจนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์ไปนำแน่นะครับ ในเพจปลัดพากินพาเที่ยว ในยูทูบปลัดพากินพาเที่ยวครับ แชร์ออกไปนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นนำ อนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ ของเก่าของแก่แบบนี้ น่าชื่นชมครับ อนุรักษ์ไว้ให้บรรพชนรุ่นหลังเฮาได้เบิ่ง ต้นลิ้นมังกรนะครับ
พ่อเห็นเห็ดไหม
ไม่มี ไม่ได้สังเกต
เห็ดเยอะแยะเลย อยู่ตรงนี้ต้นไม้เอาเลย
มีเห็ดด้วยเหมือนกันครับ มีเห็ดด้วยนะครับ สวยงามครับ เราจะไปเก็บเห็ดกันด้วยนะครับ อยู่ไหน เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ ออกตะแปะตะแปะอยู่นะ อุ้ย เห็ดไข่ก็มีครับ พุ้น เอ้ย สองดอก สามดอกครับ ผมย่างไปรอบแรกบ่เห็นครับ พุ้นน่ะ เห็ดไข่ก็มีครับ นี่ครับ เห็ดหยังนี่ แดงๆ นี่ ไหนอะ พุ้นครับ ตุปูตะปิอยู่พุ้น พุ้น เอ้า มันก็ไหลเลย พุ้นครับ เห็ดไข่ครับ โอ้ย ไปเก็บเอาตอนนี้ บอกลาแฟนเพจ FC ก่อนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็นำเสนอในทางลึกครับ ภาษาอีสานคือทางลึก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในเพจปลัดพากินพาเที่ยวและ YouTube ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ